โยซัมดีบรุ่นเมกาดีบรุ่นดูไบดีบรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะเออก็วิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปผมทำสอนไว้แล้วนะครับกดเข้าไปดูได้นะฮะ อันนี้เป็นเซิร์ฟจีนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมนะครับไปเติมที่เว็บ Richman Shop ได้เลยนะครับเออ Richman Shop รับเติมนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับเกมนี้เนาะอ่าแล้วก็ <coughs> ในส่วนของ <coughs> วี พี เอ็น นะครับท่านผู้ชมนะให้มันลด ping ลด lag นี่อยู่ด้านล่างอ่าซ้ายมือแบบผมเนี่ย ping แค่เจ็ดสิบกว่าเซิร์ฟจีนนะไปเติมกันได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้พี่ก็รับเติมนะครับ วี พี เอ็น เป็น ยู ยู Booster นะครับรับเติมอยู่ เอาหน่อย
爆能器落在 A 区。
โอ้โหไม่แตก งงแดกเลยกู
最后一人。
เอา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  อะไรวะคนดู
是你的错。
ไม่ตุยได้ไง เฮ้ยเมื่อกี้นี้ไม่ตุยได้ไงวะคนดูยิงเกือบตุยหมดแล้วนะ มันวางแล้วมันวางแล้ว แพลนดีมบอม
爆能器已部署。
เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัด มันอยู่ร่องกลางแน่ๆ อ่าบอกแล้ว
攻方获胜。
โคตรเท่คนอันตราย ไป
帮我个忙，找出他们。
sniper วอดีเอเหมือนเดิม มุมนี้แหละครับคนดูดีแล้ว
部署炮塔。
โคตรหล่อโคตรตึง อันนี้พี่เล่นบนมือถือเอา G Phone เจ็ดนะท่านผู้ชมนะ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาเว้ยเอาเว้ย ยึดล่องนี้เลย
上子弹。
ต้องมีลงมาแหละ ลวงหนึ่ง ลวงสอง
还剩一名敌人。
ลวงสามโอ้โหเก็บหมดเลยเก็บสี่โอ้ยเก็บห้าเลย อะไรวะ <laughs> เก็บคนเดียวห้าคนเลยเหรอ
很
<coughs> อ่ะช่วงนี้เสียงไม่ค่อยนั่นนะท่านผู้ชมนะขออภัยด้วยนะครับเสียง เสียงไม่ค่อยดีนะเพิ่งจะหายป่วยนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหเก็บห้าเลยวะเอาจัด
请求侦查，用完了。
มามุมเดิม
放下哨兵。
โอ้
集中注意力啊，大家！
ยิงไปรวดเดียวแตกหมดเลยงงเลยคนดูเมื่อกี้ เฮ้ย
多名敌人在中区。
อย่ามาวับไปวับมาเพื่อน
爆能器已部署。
อืม ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไปเว้ยไปเว้ย
还剩一名敌人。
เหลือกู้เหลือกู้ สวย ทำดีครับเพื่อน ยูฮู
上子弹，
กูดบอย
守方获胜。
เอาจัดเอาจัด
圣伯乐，你武器里的纳米科技有没有备用零件或者？部署炮塔。
รอบนี้มันน่าจะเริ่มมีเงินกันแล้วนะคนดูนะ มันเริ่มมีเงินแล้วเดี๋ยวผมซื้อปืนแรงขึ้นหน่อย Take it easy boy กลางไม่รู้ออกไหม
闹够了吧？该结束了。
นี่
爆能器落在中区。爆能器落在中区。爆能器落在中区。还剩一名敌人。
เจ็บครับเจ็บ ล่วง เอาหน่อยเว้ย ล่วง
守方获胜。
นี่นี่นี่สามศพสามศพ <laughs> โคตรเถื่อนโคตรเถื่อน โคตรได้โคตรได้คนดูเกาะ เกาะผมหมดพอดีนะฮะ เย้ โอ้ออกกลางได้กินตลอดเลยนี่ ทีมมันเล่นไม่ค่อยเป็นเหรออันนี้ผมอยู่แรงแพทตินัมนะท่านผู้ชมนะ สวยล่วง
爆能器落在 B 区。
ไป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 
还剩一名敌人。
ผมต้องมาช่วยเพื่อนนะครับคนดู
逮到一个。
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นสวย
守方获胜。
โคตรได้โคตรได้
在哪儿？
โอ้ยจบง่ายว่ะเฮ้ย
他们确实有提升空间。
เกาะกูหายทุกรอบเกาะพี่หายทุกรอบเลยนี่คนดู
上子弹。
มีแนวโน้มมันจะออกกลางนะแต่ออกกลางมันโดนผมแน่ ถ้าสองรอบอย่างนี้สองสามรอบอย่างนี้แบบมีโอกาสแบบมันไม่ออกนะท่านผู้ชมนะ Come on bro Why is a nigga ไปลงครับ ล่วงหนึ่ง
我找到你了！
ไปช่วยเพื่อนก่อน มาละมาละมาละ อือ
爆能器已部署。
机器人返回。
โอ้โห อยู่ด้านล่างนะสองตัวเลยนะท่านผู้ชม
攻方获胜。
เอาเว้ยเอาเว้ย
攻防转换前最后一回合。
不管是钱还是装备，现在不用的话，等会就全浪费。
มา เอาออฟเลยรอบนี้ เดี๋ยวผมไปเฝ้าเลยนะครับอย่างนี้
部署炮塔。
อันนี้เฝ้าเฝ้านี้อยู่แล้วผมไปเฝ้า บีแล้วกัน
这应该很好玩。
爆能器落在中区，爆能器落在中区，爆能器落在中区，还剩一名敌人。
โอเคจบละ จบละเหลือตัวเดียวเองอะไรวะเออ
完美团灭。
ให้มันได้อย่างนั้นเพี้ยน หวานเจี๊ยบเลยดิ
上半场我方最佳。
สลับฟังนะ <coughs> ได้ใช้เงินมันพอดีนะฮะคนดู
我能感
อ่า
他们的。
เอานี้แล้วกัน เอ นะเราควรไปวาง เอ แหละดีละ บอกให้เพื่อนบุก เอ ก่อน
前往 A 区。
ไปไป มุมนี้มันมุมนี้มันยิงตรงไหนได้บ้างนะคนดูนะ
我早就知道我们会赢。
เดี๋ยวผมต้องเรียนรู้ก่อน go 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 go
多名敌人在 A，放置哨兵。
爆能器落在A 区。
โอ้ย
发现敌人。
ซ้ายซ้ายซ้าย ฮะ
最后一人。
小问题，再来。
ยิงยังไงมาไม่เข้าใจ เอา
这还行。多名敌人在 A。
อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน
守方获胜。
<laughs> อะไรของเพื่อนน่ะเออหรือเปล่า เขาให้มาบุกฝั่งนี้แล้วมันไปไหนก็ไม่รู้นะคนดูเมื่อกี้นี้ผมไม่เข้าใจ
我拿到爆能器了，换弹。
เออทีม อย่าเล่นสไนเลยอย่างเงี้ย
五个击破。
ไปลุย ทีมเราแม่งไม่เอาอะไรจริงว่ะ
部署炮塔。
นั่น
换弹，A 区。
发现敌人。
再见。
สวย
完蛋，兄弟。
还剩一名敌人。
สวยกลางกลางกลางเฮ้ย แล้วทำไมไม่เพนน่ะ โอ้
剩余三十秒。
โอ้ยเจ๊กเอ้ยมันถือระเบิดแล้วนะคนดูดูดิ โอ้เพื่อนกู
扫描前方。
กูว่าโดน วางสิ
剩余十秒。爆能器已部署。
แหละซ้ายซ้ายเออด้านล่างด้านล่างด้านล่าง เออ
攻方获胜。
หวานเจี๊ยบ ให้มันได้อย่างงี้พี่ชาย <coughs> ไปกันต่อ
爆能器
ต้องมีเกาะอย่างงี้นะคนดู
上子弹！
ไปลุย
换弹。
เนี่ยแล้วมันชอบถือระเบิดนะผมไม่เข้าใจมันถือทำไมวะนะ ไปลุย
这里有枪。他们在那儿。
สวย
召回机器人。还剩一名敌人。
นั่นที่จะแพนในวีน
放置哨兵，爆能器已部署。
เอาเว้ยเอาเว้ย
闹够了吗？该结束了。
สวย
完美团灭。
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอีกวินเดียวฮะ
再点。
打赢之后，把你们的装备都扔我实验室里，我来检修。
ใส่เหรียญ
爆能器到手了。
ถ้าบุก เอ ทีเดียวก็จบแล้วอันนี้ Come on bro เตรียมเตรียมตัวฮะ
还剩一名敌人。
部署炮塔。
สวยเรียบร้อย โคตรตึง
中方获胜。
BIGCOKE เอ็ม วี พี อีกแล้วคนดู What the heck เอ็ม วี พี จัดจัดๆคนดู Yeah very good is good baby boy อืมพี่โค้ก เอ็ม วี พี ฮะ อันดับ เอ็ม วี พี วีตึง หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้าคนดู